อืม
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง การใช้ยานะครับ
จะบังแสง
การใช้ยานะครับ แก้อักเสบนะครับ กับยาแก้ปวดนะครับ หลายคนนะครับ ถามเข้ามาในเพจนะครับว่า วัวเจ็บขานะครับ ฉีดบอกผมมาบอกผมมาว่า เจ็บขาครับ ฉีดเพนไดไปแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปนะครับ เพื่อไขข้อข้องใจนะครับ เพนไดนะครับ กับบูดาซิลใช้ต่างกันยังไง สำหรับผมนะครับ แล้วก็ทางวิชาการก็คือว่า เพนไดสเต็ปเป็นยาปฏิชีวนะนะครับ บูดาซิล เป็นยาแก้ปวด ลดไข้นะครับ แก้ปวด ลดไข้ แก้อักเสบ อักเสบหมายถึงอะไรครับ อักเสบทางกายภาพนะครับ เช่นโดนขวิดปวดขานะครับ เจ็บ วัวเจ็บจากเอ่อ การคลอดลูกใช่ไหมครับ แล้วก็ อะไรก็แล้วแต่ครับทางกายภาพนะครับ เหมือนเราปวด
เจ็บปวดอะ
เหมือนมันมันมัน เป็นยาพาราวัวครับบูดาซิลประมาณ เพนไดคืออะไร เพนไดคือยาแก้อักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ แก้อักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียผมย้ำเลยนะครับ ไม่ได้ใช่จะช่วยแก้อักเสบจาก
โดนชนโดนอะไร
เอ่อแบบทางกายภาพนะครับ
เอาให้เคลียร์เลยวันนี้เอาให้เคลียร์
แล้วอีกอย่างนะครับ การใช้เพนไดพร่ำเพรื่อนะครับ จะทำให้วัวดื้อยา เพราะว่า ยาปฏิชีวนะนะครับ เราฉีดบางทีเราฉีดบางคนฉีดไม่รู้นะครับ ฉีดไม่ครบโดสบ้างอะไรบ้างนะครับ มันจะทำให้เชื้อที่มีอยู่นะครับ ดื้อยานะครับ พอนี้นะ ผมถึงบอกทุกครั้งนะครับ ก่อนจะใช้ยานะครับ ควรศึกษาให้ดีนะครับ การอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียก็เช่นอะไรครับ แผลเป็นหนองนะครับ เหมือนแม่วัวนะครับ เวลาคลอดทำไมผมฉีดเพนไดด้วย เพราะว่า มดลูกข้างในนะครับ อาจจะโดน มีกัด อาจจะโดนแบบลูกวัวนะครับ ออกมานะครับ อาจจะมีการฉีกขาด ข้างในอะไรเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ เราต้องฉีดเพนได ดักไว้ก่อนนะครับ เราไม่รู้เราไม่เห็น อันนี้เราฉีดบูดาซิลควบคู่ด้วยเพื่ออะไร
มันเจ็บ
เพื่อแก้ปวดให้มันนะครับ บรรเทาอาการปวดให้มันนะครับ
มันเบ่งไงที่มันเบ่งลูก
แล้วก็ ฉีดยาบำรุงอันนั้น อันนั้นไม่ไม่พูดถึงมันนะครับ เหมือนอันเนี้ยถ้าวัวเจ็บขา วัวชนกันเจ็บขา ผมจะฉีดอะไร ผมฉีดบูตาซิล แล้วถ้าวัวเจ็บขา เหมือนวัวผมเจ็บขาที่กีบ ผมฉีดอะไร ผมฉีดทั้งสอง นี่อันนี้แก้เจ็บขา อันนี้แก้ติดเชื้อด้วย จากแบคทีเรียนะครับ เพราะที่กีบมันสกปรกนะครับว่า เออ มันเป็นหนองเป็นอะไร เราฉีดแผ่นไดด้วยครับ จะได้ไปฆ่าเชื้อที่แผล เห็นไหมครับ มันต่างกันนะครับ เจ็บปวดทางกายภาพใช้บูตาซิลช่วยได้ ถามว่ามียาแก้ปวดที่แรงกว่านี้ไหมมี แต่ผมเลี้ยงแม่วัวผมไม่ใช้เด็กซ่าครับ เป็นยา มินมีสเตียรอยด์ครับ ผมเลยไม่ใช้เพราะว่า
ใช่กับแม่วัวท้องไม่ได้
แม่วัวท้องมันจะแท้งนะครับ ใครใช้ เด็กซ่าที่ผมรู้ก็ใช้อะไรบ้าง มันออกฤทธิ์เร็วนะครับ วัว ผู้เวลาตอนนะครับเขาใช้เด็กซ่าหรือว่ามันเจ็บมากๆเขาใช้เด็กซ่าครับ จากอะไรก็แล้วแต่ครับผมไม่ไม่ไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าผมเลี้ยงแม่วัวผมไม่ใช้เด็กซ่าผมใช้บูตาซิลครับ ฤทธิ์มันน้อยกว่าแต่ว่าไม่มีอันตราย นะครับอันนี้อยากจะฝากนะครับแก้อักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับอันนี้ก็แก้อักเสบนะครับ
แก้ปวด
มันเป็นการแก้ปวดแก้อักเสบ อักเสบมีอะไรบ้างก็มีปวดบวมแดงร้อนนะครับสังเกตการอักเสบก็คือบวมที่ตรงที่ตรงนั้นที่ที่เขาจะเจ็บก็คือบวม แดงขึ้นมานะครับบวมปวด บวมคือกดปวดนี่คือเขากดแล้วเจ็บ บวมแดงเอามือไปคลำแล้วร้อนนะครับ เหมือนตรงที่ตรงไหนที่มันวัวปวด เราปวดอะไรก็ได้ครับเวลาเราเจ็บตรงไหนเราไปกดจับดูนะครับเราเจ็บขาอะไรเงี้ยมันจะมีอุ่นๆ
วัววัวโดนแมลงต่อยก็ฉีดได้แต่แบบโดนต่อทั้งรังนั้นวันก่อนก็ยังฉีดนะ
ก็
โดนผึ้งต่อยเนี่ย
อยากจะฝากนะครับว่า ใช้ยานะครับ ก่อนอื่นนะครับถึงเราจะฉีดยาตรงตัวก็ต้องคำนวณ นะครับ น้ำหนักวัวนะครับอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ผมไม่พูดนะครับไปดูเอาเองนะครับใช้เท่าไหร่ เวลาคนถามมาในเพจผมบอกตรงผมไม่อยากจะบอกนะครับ เพราะอะไรครับทำไมไม่อยากจะบอก คุณควรจะไปดูนะครับเอาเองไปศึกษานะครับว่ายาอะไรฉีดเท่าไหร่นะครับ จะมาถามผมผมบอกไม่ได้เพราะว่ายาแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันแล้วก็ มันผมไม่รู้แล้วก็บอกไปยังไงผมบอกไม่ได้ก็เลยไล่ไปดูคู่มือนะครับ อีกอย่างเป็นการฝึกวินัยของตัวเราเองนะครับว่าเออ
ซื้อยาต้องอ่านคู่มือ
ซื้อยาเนี่ยเราซื้อมาใช้เนี่ยเราต้องอ่านคู่มือเฮ้ยอะไรเป็นยังไง คนเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซื้อของมาทุกชิ้นนะครับทุกอย่างไม่เฉพาะยานะครับ แม้กระทั่งมือถือหรือว่าทุกสิ่งอย่างนะครับไม่อ่านคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่พลาดมากนะครับ คุณจะใช้ของสิ่งนั้นได้เต็มประสิทธิภาพยังไงถ้าคุณไม่อ่านคู่มือใช่ไหมครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่อง ยานะครับ เห็นผมเห็นเอ่อบางคนแชทเข้ามาถามในเพจหรือว่ามาถามใน YouTube กันเยอะนะครับครับ ขอบคุณครับ